สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะมาทำสูตรน้ำยานะคะ ไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่มดนะคะ ในสวนของคุณผู้ชมนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ คุณผู้ชมไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่มดด้วยสิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกยอนะคะ จะทำยังไงนะคะ เรามีวิธีทำยังไงนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะนี่ค่ะ ลูกยอนะคะนี่ค่ะ ลูกยอก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ ที่จะช่วยขับไล่แมลงได้นะคะเพราะพวกแมลงพวกมดพวกเพลี้ยต่างๆนะคะ จะไม่ชอบกลิ่นเหม็นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มะกรูดนะคะมะกรูดก็จะมีสารหอมระเหยนะคะ และยังมีกรดนะคะ ในตัวของมะกรูดเองนะคะ ที่จะช่วยขับไล่เพลี้ยแมลงหนอนต่างๆได้นะคะ พวกมดด้วยนะคะ แล้วก็ใบสะเดาค่ะ ใบสะเดาแก่นะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรสขมนะคะ ใบสะเดานะคะ ที่จะช่วยขับไล่แมลงเพลี้ย พวกมดต่างๆ ได้เช่นกันนะคะ คุณผู้ชม เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะต้องตำนะคะตำเนี่ยค่ะใบสะเดานะคะ เราก็จะตำใบสะเดานะคะนี่ค่ะ ตำใบสะเดาก่อนนะคะ นี่นะคะเราตำให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชม เราหั่นมะกรูดนะคะ หั่นมะกรูดลงไปเลย มะกรูดนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่จะช่วยขับไล่มดแมลงเพลี้ยต่างๆได้นะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ เราหั่นลงไปเลยนะคะแล้วเราก็ตำนะคะ ค่อยๆตำนะคะ จากนั้นเรานำ นี่ค่ะ ลูกยอนะคะ หั่นลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ เราตำรวมกันเลยนะคะตำ ให้ในน้ำออกมาได้เยอะที่สุดนะคะ ตำให้แหลกๆนะคะ ให้ได้น้ำในมะกรูดนะคะ และลูกยอนะคะ ใบสะเดานะคะ ให้ออกมาเยอะที่สุดนะคะ ตำละเอียดแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ น้ำในป๊อกกี้นะคะป๊อกกี้จะมีน้ำใน1 ลิตรนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใส่ไว้1 ลิตรนะคะเราก็จะเอาน้ำในนี่เลยค่ะผสมลงไปนะคะเล็กน้อยนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ ผสมลงไปในครกเลยนะคะ จากนั้นเทใส่ถ้วยเลยค่ะ เราล้างครกไปด้วยนะคะ เอาให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เราก็นำอันนี้เลยค่ะ ผ้าขาวบางนะคะเราต้องกรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำนะคะถ้าเราไม่กรองนะคะเรานำไปใส่ป๊อกกี้ฉีดพ่นนะคะ ก็จะทำให้อุดตันได้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเราเอาผ้าขาวบางกรองเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เราบีบน้ำนะคะบีบน้ำออกให้หมดเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนกากที่เหลือนะคะเศษที่เหลือนะคะ เรานำไปใส่โคนต้นไม้ได้เลยนะคะต้นพืชผักนะคะ สำหรับนี่นะคะจะได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม เราก็นำไปใส่เลยค่ะที่ฉีดพ่นนะคะนี่ค่ะ ใส่ไปเลย เพราะว่าน้ำ1 ลิตรนะคะก็จะอยู่ในนี่เลยนะคะ ที่เราผสมน้ำยานี่นะคะ ก็ได้1 ลิตรนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ1 ลิตรนะคะ เรานำไปฉีดพ่นเลยนะคะพวกเพลี้ยพวกแมลงพวกมดนะคะที่อยู่ตามพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ไปฉีดเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเพลี้ยนะคะเยอะเลยนะคะเนี่ยต้นมะเขือนะคะเห็นเลยนะคะโอ้โหเยอะเลยค่ะดำๆขาวๆนะคะคุณผู้ชมนี่เราฉีดพ่นเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะโอ้โหเยอะเลยนี่ค่ะ ดำๆเนี่ยค่ะ เราฉีดพ่นเลยนะคะให้ทั่วเลยนะคะทั่วต้นเลยนะคะป้องกันนะคะพวกเพลี้ยพวกแมลงนะคะที่จะมา รบกวนพืชของผักของเรานะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะดำๆเนี่ยนะคะคุณโอ้โหเยอะแยะเลยนะคะคุณผู้ชมต้นมะเขือนะคะนี่ค่ะ พืชผักของเรานะคะนี่มดแมลงนะคะ นี่ค่ะ เราฉีดให้ทั่วเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นมะเขือนะคะที่สมบูรณ์นะคะเราฉีดพ่นป้องกันได้นะคะคุณผู้ชม เราฉีดพ่นป้องกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สำหรับต้นพืชผักที่สมบูรณ์นะคะคุณผู้ชมเราฉีดพ่นได้นะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะเพื่อป้องกันนะคะพวกแมลงพวกมดแมลงพวกเพลี้ยต่างๆนะคะคุณผู้ชม ที่จะคอยมากัด พืชผักของเรานะคะฉีดให้ทั่วเลยค่ะนี่แหละค่ะ ใบกะเพราโหระพานะคะใบแมงลักนะคะ ฉีดให้ทั่วเลยค่ะนี่ค่ะ ต้นพืชผักของสวนครัวของเรานะคะฉีดเลยค่ะ เราจะใช้ฉีดพ่นตอนเย็นนะคะคุณผู้ชม ว่าช่วงเย็นๆนะคะพวกมดพวกแมลงพวกอะไร ก็จะออกมาหากินนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราใช้ฉีดพ่นอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะคุณผู้ชม หรือจะใช้ฉีดพ่นบ่อยๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ต้นโหระพานะคะ ฉีดได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะป้องกันไว้เลยนะคะเนี่ยค่ะต้นมะละกอต้นเล็กๆนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปทำใช้นะคะ ค่ะ ป้องกันไว้นะคะไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยต่างๆนะคะคุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ